ได้ครับอะไรหนึ่งตัว นี่ครับ โอ้ขนาดใช้ได้เลยนะครับ จะมาดัก ลอบดักปลานะครับหรือไซดักปลานั่นเองนะครับนี่เลยแหล่งน้ำนะครับวิธีการดักเราก็จะหัน ปากนี่ลงไปด้านล่างนะครับจะดักปลาขึ้นนะครับแบบนี้เลยเราก็ปักหลักสองอันแล้วนะครับแล้วเราก็วาง ดูสถานที่นะครับว่ามันใช้ได้ไหมได้เลยเราก็วางไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าพอได้แล้วนะครับ สถานที่ได้แล้วนะครับอ่าต่อไปเราก็ จะทำ ผนังกั้นน้ำหรือ ซังนั่นเองครับภาษาใต้ เราก็ปัก นี่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปักแบบนี้ด้วย อ่า อันนี้เหมือนกันนะ เป็นคลองเล็กๆ
เป็นคลองเล็กๆนะครับ
อืมได้สวัสดีได้
อ๋อนี่ฮะ
อ๋อนะ
อธิบายการทำงานหน่อยได้ไหมครับ
ครับการทำงานนะครับ เราก็จะหันปากไซลงมาด้านล่างทางนี้นะครับ แล้วก็จะกั้นผนังเหมือนเขื่อนเล็กๆนะครับกั้นเอาไว้ไม่ให้ปลามันไปทางนี้ได้ให้มันมาทาง ที่เป็นรูรูไซหรือรูลอบนะครับสมมติเป็นปลาอันนี้ปลาช่อน มันมา เข้าใส่ตรงนี้ก็ติดใบนะครับออกไม่ได้ได้เรานะครับ ต้องมาดูผลงานตรงนี้นะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำพอประมาณนะครับทำสูงกว่านี้ก็ได้ผมพอประมาณพอนะครับเหนื่อยนะครับ ใช่ไหมนะ โอเค ครับ เดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้นะว่าจะได้ปลาไหมนะครับ งูหรือปลาติดเราต้องคอยลุ้นกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็จะมากู้รอบกันนะครับดูน้ำนับโอ้โหเมื่อก่อนเมื่อคืนน้ำแรงมากครับน้ำเต็มที่เลยนะครับ นี่นะครับเรามากู้รอบรอบอยู่ตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่าน้ำปลาไปแล้วยังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ดูจากสภาพนะครับเมื่อวาน อืม สั่งไปไม่เลยนะ นี่นะครับรอบของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ โอ้โหสภาพเมื่อวานนะครับ โอ้โห ได้ปลาไหลหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ปลาไม่ขึ้นอ่ะ วัวสั่งตั้งแต่ว่า นี่ครับ เราก็ได้ปลาไหลหนึ่งตัวเดี๋ยวล้างไปหนึ่งครับ นี่นะครับ ปลาไหลหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห เย็นเย็นเย็นหนึ่งตัวนะ ติดกุ้งสองสามตัวด้วยนะครับ นี่ ผลงานตัวเดียววันนี้ น้ำแรงมากโอ้โหทั้งใส่ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับปลาไหลหนึ่งตัว โอเค